มาดูต้นมั่งคั่งตัวนี้ครับ โคนนี้ กำบง ใหญ่กว่าขวดเบียร์ครับ ซูโม่ เชฟจะให้ลงเป็นต้นซูโม่ครับ มาแล้วกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่มาแล้วห้าหกรอจบยอด เรามาดูข้างบนกัน ไม่นานเกินรอครับต้นนี้ สวยงาม มีหลายหมื่นครับถ้าจบมาเนี่ย เราไปดูพี่ใหญ่กันครับ คนที่ชอบไม้ประดับไม้บอนไซครับ คนที่รักปลูกต้นไม้นะครับ คนไหนไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับ เราไปดูพี่ใหญ่กันพี่ใหญ่ประจำบ้าน นี่ครับพี่ใหญ่ประจำบ้าน มะขามเกาะหินสวยๆ หน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นครับ มาดู น้องเล็ก นี่คือน้องเล็กครับ สวยตั้งโชว์ได้มีอยู่3ต้น รอครับ รอปุ่มเต็มฮะตอนนี้ก็ซอยอย่างเดียว เด็กกำลังสร้าง แต่สวยจริงคือต้นนี้ครับ โอ้โห แม่เอวบาง สวยจริงๆ หมุนโชว์หน่อยลูกหมุนโชว์หน่อย แม่เอวบางของเรา เราดูตอนจบดีกว่านะครับ